รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สามเณรรากแก้ว ตั้งจิตแน่แน่ว มันฝึกฝน ขยันฝึกหัดดัดตน ท่องมนต์ มีระเบียบวินัย ตื่นเช้าออกบิณฑบาต เป็นศาสนาทายาทแก้วผ่องใส ไหว้พระสวดมนต์ดลใจ อยู่ในภาวนาสมาธิคุณ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสามเณรรากแก้วศาสนทายาท International นะคะ รายการของเราค่ะจะพาคุณผู้ชมไปตามติดเรื่องราวของการฝึกตนปฏิบัติและเรียนรู้ของเหล่าสามเณรทั้ง ยี่สิบเอ็ด รูปที่มาจากโรงเรียนนานาชาตินะคะ และวันนี้พลอยสุภาจัญญาสิริภูลรับหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ และสำหรับภารกิจของเหล่าสามเณรของเราทั้ง ยี่สิบเอ็ด รูปในวันนี้นะคะ เรายังคงตามติดกับเรื่องราวของการทำวัดนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตนในวันที่ สี่ ค่ะ เรื่องราวจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมกันค่ะ
ถามพวกเราใครคิดว่าตัวเองมีสมาธิพอสมควรในยกมือสิ เดี๋ยวพระอาจารย์จะให้ลองดูนะ ดูความเชื่อมั่นของตัวเองแล้วลองดูแล้วเราจะเข้าใจตัวเองวันนี้ทั้งหมดมีกี่รูป ลองลุกขึ้นยืนตั้งแถวดูสิกติกา เดี๋ยวยืนย่ำอยู่กับที่ไม่เคลื่อนไปไหนห้าสิบเก้ากติกาคือให้หลับตาแล้วย่ำอยู่กับที่พร้อมหรือยัง เรียบร้อยแล้ว ยก เริ่มหลับตาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบหยุดเฉยๆอย่าลืมตา ใครคิดว่ายังยืนอยู่ที่เก่ายกมือสูงๆเอามือลงลืมตาได้ ถอยกลับไปจ้ะ อ่ะขอเชิญเข้านั่งที่ได้อ่าจ้ะ สะอาด สะอาด สว่าง สงบ สง่างาม พระอาจารย์ฝากนิดนึง เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ย เด็ก รุ่นใหม่ บางคนจะคุมตัวเองไม่ได้ ตอนพระอาจารย์ไปที่ประเทศสิงคโปร์ พระอาจารย์แค้นพวกสิงคโปร์มากๆ พวกสิงคโปร์เขาบอกว่า เอาเด็กไทยสิบคนไปแลกเด็กสิงคโปร์คนเดียวเขาก็ไม่เอา พระอาจารย์ถามว่าทำไม เขาบอกว่าเด็กไทยไม่มีคุณภาพ ควบคุมตัวเองไม่เป็นบังคับตัวเองไม่ได้ โดยเฉพาะพวกลูกคนเดียวกับพวกลูกคนเล็ก วันนี้ชื่นใจเพราะว่าพวกเราควบคุมตัวเองได้หมดเลยตอนนี้นั่งกันเรียบร้อยมาก ไม่มีใครคุยกัน ไม่มีใครเล่นกัน แต่พวกสิงคโปร์บอกว่าเด็กไทยไม่มีคุณภาพสิบต่อหนึ่งเขาก็ไม่เอา เพราะว่าเด็กไทยไม่ให้มันคุยมันก็คุยไม่ให้เล่นเขาก็เล่น แต่เด็กของเขาเขาสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ทีนี้ฟังให้ดี เขาบอกโดยเฉพาะพวกลูกคนเล็กกับพวกลูกคนโตบริษัทของญี่ปุ่นกับบริษัทของสิงคโปร์เนี่ย เวลาเขาจะรับ คนไทยเข้าทำงาน ถ้าเห็นเป็นลูกคนเดียวดูแฟ้มประวัติปั๊บเขาโยนแฟ้มประวัติทิ้งไปก่อน
ในช่วงบ่ายวันนี้ น้องๆสามเณรรากแก้วศาสนทายาทจากโรงเรียนนานาชาติ จะได้รับฟังการบรรยายธรรม จากพระอาจารย์ประสงค์ปริปุณโญ ซึ่งบรรยายได้อย่างสนุกสนาน ปราบพยศน้องๆสามเณรที่ซุกซนได้อยู่หมัด จนน้องๆสามเณรนั่งนิ่ง สนใจฟังบรรยายกันตาไม่กระพริบเลยทีเดียว
บุตรฉา ใครเป็นลูกคนเดียวมั่งไหนยกมือสูงสูง ใครเป็นลูกคนเล็กยกมือซ้อนขึ้นมา เอามือลงใครเป็นลูกคนโต ใครเป็นลูกคนกลาง ใครยังนึกไม่ออกว่ากูเป็นลูกคนไหน โอเคเอามือลง ปุจฉา ปุจฉา ถามว่า ลูกคนเดียว จำเป็นต้องเอาแต่ใจเสมอไปไหม ลูกคนเล็กจำเป็นต้องเอาแต่ใจเสมอไปไหม ลูกคนเดียวที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมีไหม ลูกคนเล็กที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมีไหม ลูกคนกลางกับคนโตที่มันดื้อๆมีไหม ลูกคนกลางกับคนโตที่ดื้อๆแล้วนั่งในที่นี้มีไหม ประกาศโปรดทราบ ฟังให้ดี เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นลูกคนเดียวคนเล็กคนกลางหรือคนโต เกี่ยวแต่เพียงว่าเด็กคนนั้นเขารักดีหรือว่าเขารักชั่ว ถ้าเขารักดีเขาจะพัฒนาตนเองตลอดเวลาจะไม่ทำให้พ่อแม่อับอายขายหน้าผู้อื่น เจตนาจริงๆก็คืออยากจะให้เขาเป็นทรัพยากรบุคคล ที่จะทำประโยชน์ กับครอบครัวด้วยนะ ซึ่งวันนี้จริงๆหลักที่อยากจะให้อะอยากจะให้เขาเกิดมาแล้วก็ให้เป็นของขวัญ นะเป็นของขวัญ แด่คุณพ่อคุณแม่เป็นของขวัญแด่ครูบาอาจารย์ เป็นของขวัญแด่เพื่อนเป็นของขวัญแด่ แผ่นดินและก็เป็นของขวัญแด่พระศาสดาด้วย ถ้าเขาสามารถที่จะทำได้ ตรงนั้นจะยอดเยี่ยมมากเลย วันนี้ก็พยายามที่จะเน้นเรื่องการพัฒนาตนเอง อย่างเช่นชี้ให้เขาดูเกี่ยวกับเรื่องต่างชาติที่ดูถูกคนไทยเพราะฉะนั้น ศักยภาพในทุกทุกๆรูปแหละนะลูกเณรมีศักยภาพสูงเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ขุดมันออกมาใช้แค่นั้นเองวันนี้จะกระตุ้นให้เขาขุดมันออกมาใช้จ้ะ
ในช่วงค่ำหลังจากทำวัดเย็นเสร็จแล้วหลวงพี่ภานุพระพี่เลี้ยงก็เรียกประชุมซักซ้อมทำความเข้าใจก่อนไปปฏิบัติกิจนอกสถานที่นั่นคือการไปรับบาตรและเล่านิทานพุทธประวัติให้แก่เด็กพิการซ้ำซ้อนฟังที่โรงเรียนบ้านเด็กรามอินทราซึ่งเมื่อได้ชมวิดีทัศน์ที่หลวงพี่ภานุเปิดแล้วนั้นน้องๆสามเณรแต่ละรูปก็มีอาการแตกต่างกันไป
การมีโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา อาจกล่าวได้ว่า เป็นการสืบสานวัฒนธรรมแห่งการแบ่งปัน การสร้างสรรค์ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอดพิการซ้ำซ้อน ให้เขาเหล่านั้นได้ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีศักดิ์ศรี
ดังนั้นเนี่ยระวังนะครับพรุ่งนี้ไป เรามีสติสำรวมให้มากนะครับ ไปทำหน้าที่ของสามเณรที่ดี ไปโปรดเด็กๆเพื่อนๆเหล่านี้นะลูกให้เขาได้ทำบุญ
ค่ะและในตอนที่ผ่านมานะคะเราได้รู้จักกับเหล่าสามเณรกลุ่มแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและตอนนี้ค่ะเราก็จะมาทำความรู้จักกับน้องๆสามเณรของเราทั้งสามคนเพิ่มเติมนะคะนั่นก็คือสามเณรบอสสามเณรแมนนี่และสามเณรพร้อมไปทำความรู้จักกับน้องๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ ดื้อ ไม่ฟังเสียงดัง แค่นั้น เออ ห่มผ้าได้แล้ว
Boss is is a person that like he's he doesn't really think before he speaks or does anything. He so he just like he acts really f- like suddenly, and he doesn't really he doesn't he has manners, but he doesn't really use them because he doesn't think to use them at first.
พูดมาก พูดมากแล้วก็แบบ น้ำเสียงชอบแบบชอบหาเรื่องอะไรพวกนี้ แล้วก็ชอบถามอยากรู้อยากเห็นหมด
สามเณรบอส หรือหลวงพ่อบอสหรือหลวงตาบอสของเรานะ สามเณรบอส ที่อาตมาเห็นคือเป็นเด็กที่ ช่างซักช่างถาม แต่ก็ต้องดูว่าเขาถามอะไรนะฮะ อย่างเช่นเวลาที่เรา เรียนอยู่เนี่ย ถ้ามีอะไรผ่านเข้ามา น้องบอสก็จะสามเณรบอสก็จะ หลุดไปสนใจอีกเรื่องหนึ่ง ทำให้เราเห็นว่า สามเณรบอสเองอาจจะมีสมาธิในการที่จะอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยได้ไม่นาน บางทีเราคุยเรื่องนี้อยู่ แต่มีเรื่องอื่นเข้ามาซึ่งไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุยหรือว่าเรียนเนี่ย สามเณรบอสก็จะไปสนใจเรื่องที่ผ่านเข้ามาแบบทันทีทันใดนะตรงนั้นแค่ช่วงสั้นๆแล้วเขาก็เอาสิ่งนั้นแหละมาเป็นคำถามมาเป็นประเด็น ทั้งๆที่ไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เรียนอยู่ ก็เป็นสิ่งที่ ต้องต้องดูว่าการเรียนการสอนหรือว่ากิจวัตรของความเป็นสามเณรเนี่ย จะทำให้สามเณรบอสกลับมาเอาใจกลับมาอยู่กับตัวเองได้นานขึ้นกว่าที่เคยเป็นหรือเปล่า เขาจะอยู่กับบทเรียนจะอยู่กับสิ่งที่พระอาจารย์สอนหรือว่ากิจกรรมที่ทำเนี่ย ได้ได้นานขึ้นหรือไม่ เพื่อนๆเองก็ จะตั้งฉายา สามเณรบอสว่าเป็น question name ก็คือเป็นเด็กช่างถาม แต่ว่าสิ่งที่ถามเนี่ยบางทีไม่เกี่ยวกับสิ่งที่เรียน ก็ทำให้บรรยากาศของการเรียนเนี่ยหลุดออกไป พอบอสนำพอสามเณรบอสนำคำถามที่ไม่เกี่ยวกับการเรียนเพื่อนคนอื่นก็ตาม จนบางครั้งพระอาจารย์ก็ ต้องหาเทคนิคหาวิธีการที่จะดึงเด็กๆทั้งหมดเนี่ยกลับเข้ามาสู่เรื่องที่กำลังสอนได้อย่างไร บอสเองบางที ไม่ใช่แค่ถามแต่บางทีคุย หรือเล่นทั้ง คำพูดและทางกิริยาทางกายเนี่ยก็แสดงออกมา ทำให้โดยส่วนรวมอาจจะ มีสมาธิที่น้อยลง หลายครั้งก็บอสก็ถูกเตือนแล้วบอสก็จะหยุดไปสักห้านาทีไม่เกินนั้น แล้วก็กลับมา เล่นอีก นี่จะมาว่าเป็นสิ่งที่ ต้องต้องดูแลเป็นพิเศษที่จะทำให้น้องเณรบอสของเราเนี่ย มีสมาธิมากขึ้นได้อย่างไรก็คาดหวังว่าการไหว้พระสวดมนต์การนั่งสมาธิการเดินจงกรมที่เป็นการปฏิบัติที่เป็นรูปแบบ จะเป็นตัวช่วยเขา และในเชิงรูปแบบนี้แหละจะทำให้การปฏิบัตินอกรูปแบบเช่นตั้งใจเรียนคุยกับเพื่อนหรือว่าปฏิบัติตัวกับพระอาจารย์เนี่ย เขาจะทำมันได้ดีขึ้น
การก็ ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็แบบเคยบวชมาแล้วก็เลยช่วยคนอื่นได้ได้เยอะมาได้เยอะ ข้อไม่ดีก็แบบชอบพูดเสียงดัง ไม่รู้เหมือนกัน อยากให้พ่อแม่ดีใจกับ เพราะว่าที่นี่ แบบ ทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ สบายใจตอนที่บวช ก็ดีขึ้นสักนิดก็ยังดีอะ ด้านอารมณ์ ผมเป็นคนแบบกดง่าย
เขาใจดีครับ ผมผ่าตอนที่ผมไม่เป็น
Uh, sometimes when I don't know what where to go, like he talks a lot and but he also listens sometimes, so I like he knows where to go sometimes too. So he told me before like what to do.
สามเณรพร้อม การบวชครั้งนี้ของของเณรพร้อมในการบวชครั้งที่สอง ซึ่ง น้องพร้อมสามเณรพร้อมเองเป็นเด็กที่มีความรู้เรื่อง พระพุทธศาสนาดีมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องพุทธประวัติ แล้วก็เป็นเด็กที่กล้าแสดงออก ถ้าพูดภาษาข้างนอกว่า ในห้องเรียนเนี่ยมาคิดว่าพร้อมมันจะเป็น ตัวฮาของห้อง น้องพร้อมมี อารมณ์ขันอารมณ์สนุก เขามีบุคลิกเฉพาะมีความสามารถพิเศษหลายอย่าง เราเพื่อนๆคุยก็ ก็ชอบแล้วอาตมาก็ อารมณ์ดีทุกครั้งเวลาฟังพร้อมพูด เวลาเขาพูดแสดงความเห็นอะไรต่างๆเนี่ย หรือว่าคำถามที่เป็นเชิงความรู้เนี่ย น้องพร้อมยังจะถามอย่าง อย่างอยากรู้จริงๆไม่ใช่ถามเพื่อจะอวดภูมิหรือแสดงความรู้เพื่อให้เพื่อนๆรู้ว่าฉันฉันรู้มากกว่านะ ไม่ใช่งั้นเพราะเป็นเด็กที่มีความรู้ด้วยแล้วก็กล้าแสดงออกด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่มาชื่นชมแล้วก็ ไม่ได้ทำให้พระอาจารย์หนักใจ แต่ในบางช่วงที่ ได้คุยกับโยมพ่อของน้องพร้อม ก็ทำให้เห็นบางมุมของพร้อมคือ น้องพร้อมก็มีมุมที่คิดถึงบ้านบ้าง ซึ่งอาตมา ไม่รู้สึกเลย ในช่วงเวลาที่อยู่กับเขาต่อหน้าเนี่ยอาตมาไม่เคยรู้เลยว่าพร้อมมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่ จนมาทราบทราบจากโยมพ่อของของเณรพร้อมว่าน้องพร้อมมีมีบางครั้งที่รู้สึก อาจจะเศร้า คิดถึงบ้านบ้างแต่ว่าจะแสดงออกกับกับโยมพ่อเวลาที่มาเยี่ยมอาตมาไม่ได้รับรู้เรื่องนี้ ก็พอทราบเรื่องนี้ก็ทำให้เข้าไปใกล้ชิดกับพร้อมมากขึ้นเพื่อชดเชยความรู้สึก บางอย่างเช่นการคิดถึงบ้านคิดถึงคุณพ่อคุณแม่
Uh, I come from I S B. I was born in America. I'm thirteen years old, and no, I'm half Norwegian, half Thai.
My dad's Norwegian and, and my mom is Thai. Uh, because I was uh, I'm a little bit like naughty at home, and my mom and dad wanted me to like know how to discipline myself. Well, I feel that it's a good experience to like be a monk at least once, 'cause then you know how to keep yourself calm and discipline yourself so you don't have to, because you have to, there are a lot of rules with being a monk that you have to follow. Uh, I don't like it because I don't really like to talk with people or like play around. I, I usually like to be by myself or read a book.
พี่แมนนี่เป็นคนที่เงียบ
ก็แมนนี่ก็เขาเป็นคนที่เงียบไม่ไม่ค่อยพูดอะไรจะพูดเฉพาะตอนที่พระอาจารย์ให้พูดอย่างเดียว
ๆผมเป็นคนที่เสียงดังใช่ไหมครับเลยพ่อบอกว่าให้ทำตามเหมือนพี่แมนนี่เพราะว่าพี่แมนนี่เขาเรียบร้อยมากแต่ผมตรงข้ามกับเขาเลยครับ
สามเณรแมนนี่ อาตมายังจำวัน ที่น้องแมนนี่มาสมัครบวชได้มากับคุณแม่ ภาพที่เห็นภาพแรกคือ แมนนี่เป็นเด็กที่เงียบมาก แม้ว่าจะพูดภาษาไทยได้ไม่คล่องแต่ตัวตนจริงๆของน้องก็เป็นคนที่ที่ช่างพูดพอสมควรถ้าอยู่กับคนที่สนิท แต่ในวันแรกที่เห็นเนี่ยน้องไม่พูดเลย อาตมาต้องพยายามกระตุ้นทั้ง ภาษาอังกฤษอาตมาก็พอพูดได้ก็ทดลอง ภาษาไทยตอนแรกไม่โต้ตอบเลยมองหน้าและนิ่งอย่างเดียว ก็ทดลองพูดภาษาอังกฤษ ก็กว่าจะตอบออกมาเป็นภาษาอังกฤษได้ก็ ก็ยาก แต่พอคุยไปคุยมาได้ประโยคที่ยาวๆเนี่ยถึงรู้ว่าภาษาอังกฤษของแมนนี่เนี่ยดี มากๆถ้าถ้าหลับตาฟังก็นึกว่าเป็นฝรั่งคนหนึ่ง เรื่องราวที่คุยกับคุณแม่เนี่ยรู้ว่าน้อง เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ อาจจะไม่ค่อยชอบที่จะคลุกคลีอยู่กับผู้คนมากนัก ชีวิตเนี่ยอยู่อยู่อยู่กับแต่หนังสือเป็นหลัก ดังนั้นเวลาเจอคนเนี่ยน้องก็ ไม่ค่อยจะสื่อสารกับคนเท่าไหร่ วันๆเนี่ยคุณแม่เล่าว่าอยู่กับหนังสือได้ เล่มหรือสองเล่ม ตอนที่มาสมัครบวชก็ถามอาตมาว่า บวชแล้วเนี่ยเอาหนังสือมาอ่านด้วยได้ไหมอาตมาก็ ถามกลับว่าแล้วแมนนี่อยากจะเอาหนังสือเล่มไหนมาอ่านล่ะลูกเขาก็บอกเป็นพวกนิยายวิทยาศาสตร์ อาตมาบอกว่าก็ได้นะถ้าเป็นนิยายเนี่ยถ้าเป็นนิยายธรรมะ เดี๋ยวพี่จะหาให้เป็นภาษาอังกฤษด้วย เขาบอกเขาโอเคเขาบอกเขาอยู่ได้ถ้ามีหนังสือ ตอนนั้นน้องก็ไม่มั่นใจว่าชีวิตของการบวชเณรเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้าง บวชมาแล้วจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร เขาเลยถามถึงสิ่งที่เขามั่นใจและเขารู้สึกว่าอยู่แล้วเขาน่าจะอยู่ได้ก็คือหนังสือนั้นหนังสืออาจจะเป็นหลักประกันความสบายใจของเขาในช่วงที่บวชเป็นสามเณรก็เลยขออนุญาตว่าจะนำหนังสือมาอ่าน อาตมาก็บอกว่าได้เดี๋ยวขอขอหลวงพี่ช่วยดูด้วยนะว่าหนังสือนั้นเหมาะกับความเป็นสามเณรหรือเปล่า
พระพุทธรูปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเรานิยมห้อยคอก็มีเล็กๆนะทำเป็นเหรียญก็มี เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เช่นหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อพระพุทธชินราชหรือพระแก้วมรกตได้กลายเป็นศูนย์กลางใจ ของ คนไทยทั้งชาติ
พระพุทธรูปปางทรงรับมธุปายาส อิริยาบถแบพระหัตถ์ทั้งสอง วางบนพระชานุเป็นกิริยาคอยรับ ตามพุทธประวัติกล่าวว่า นางสุชาดาได้นำข้าวมธุปายาสมาเพื่อทำพลีกรรม เห็นพระมหาบุรุษประทับอยู่ สำคัญว่าเทพเจ้ามาคอยรับพลี จึงถวายมธุปายาสทั้งถาด พระมหาบุรุษทรงรับถาดมธุปายาส พระพุทธรูปปางเสวยมธุปายาส อิริยาบถประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ซ้ายประคองถาดมธุปายาส พระหัตถ์ขวากระทำกิริยาจุ่มลงในถาดมธุปายาส ตามพุทธประวัติกล่าวว่า ฝ่ายนางสุชาดา เมื่อได้บวงสรวงสมใจแล้ว ก็พากันกลับบ้าน พระมหาบุรุษเสวยมธุปายาสทั้งหมด พระพุทธรูปปางลอยถาด อิริยาบถประทับนั่งคุกพระชานุ พระหัตถ์ซ้ายคว่ำบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาทรงจับถาดวางลงในน้ำ ตามพุทธประวัติกล่าวว่า พระมหาบุรุษเสวยเสร็จแล้ว ทรงเห็นถาดนั้นเป็นทอง ถ้าทิ้งไว้ก็จะเป็นช่องทางแก่โจรผู้ร้าย จึงทรงนำถาดทองไปลอยเสียในแม่น้ำเนรัญชรา
นั่นก็คือภาพกิจกรรมนะคะในการบรรพชาเป็นสามเณรในวันที่ สี่ ของเหล่าน้องๆสามเณรทั้ง ยี่สิบเอ็ด รูปค่ะจากโรงเรียนนานาชาตินะคะ เรื่องราวน่าสนใจมากเลยทีเดียวค่ะ และเรานะคะก็จะนำภาพบรรยากาศและสาระความรู้ดีๆ แบบนี้มาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำค่ะ แต่ว่าการครองตนเป็นสามเณรของน้องๆนะคะ ก็ยังดำเนินต่อไปนั่นเอง พวกเราต้องคอยเป็นกำลังใจให้น้องๆสามเณรรากแก้วศาสนทายาท International ด้วยค่ะ และตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะพลอยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ